วัดเขาไม้แดง สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ระดับโลก สืบสานตำนานมาตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต เขาไม้แดง เขาที่สร้างกำลังใจให้กับประชาชน คนไทยทั้งแผ่นดิน เมื่อช่วงหัวค่ำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา ทางวัดเขาไม้แดงได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พระพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยนายวรจักร สถาพรภิญโญ นายอำเภอศรีราชา เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล มีพระครูวิบูลย์ปริยัติกิจเจ้าคณะอำเภอศรีราชา เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำพระสงฆ์ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล นางหนึ่งฤทัยภูลลาภ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชลบุรี ร่วมหัวหน้าศูนย์ราชการพร้อมข้าราชการและประชาชนได้เข้าร่วมในพิธี นายวรจักร สถาพรภิญโญ นายอำเภอศรีราชา ได้เปิดเผยว่า ตามมติมหาเถรสมาคมที่กำหนดให้จัดพิธีดังกล่าวในทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเอง ด้วยการน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตประจำวัน วัดเขาไม้แดงเป็นเสมือนศูนย์รวมจิตใจเป็นที่พึ่งพาทางใจในยุคเศรษฐกิจของประเทศไทยปัจจุบันที่ยังอยู่ในช่วงกำลังจะฟื้นตัว ที่วัดมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เวลาประชาชนมากราบไหว้ขอพรแล้วทั้งสำเร็จผลและมีบ้างที่ผิดหวังไม่เป็นไปตามที่ใจตัวเองต้องการเห็นทันที แต่ส่วนมากแล้วหากทางวัดมีงานกิจกรรมใหญ่ๆพี่น้องชาวบ้านทั่วประเทศจะแห่แหนกันมาแน่นวัดจนรอบๆรัศมี สิบ กิโลเมตรแทบจะไม่มีที่จอดรถกันเลยทีเดียว วัดเขาไม้แดงตั้งบนยอดเขาสูงลูกเล็กๆเชิงเขาเขียว มีอุโบสถตั้งตระหง่านอย่างโดดเด่นสวยงาม ภายในประดิษฐานพระพุทธชินราช มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภายในเขตวัดเขาไม้แดงจะมีรูปเจ้าแม่กวนอิมเทพนาจา องค์ท้าวเวสสุวรรณ มีเจดีย์รูปทรงโค้งมนด้านในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ มีศาลาที่สำหรับตั้งบูชารูปหล่อสมเด็จโต หลวงพ่อยงยุทธที่เป็นอดีตพระเกจิ อาจารย์ชื่อดังภาคตะวันออก และหลวงพ่อยงยุทธยังเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อสง่าติขวิโร เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรีคนปัจจุบัน วัดเขาไม้แดงจึงเป็นเสมือนศูนย์รวมแห่งจิตใจ ของพี่น้องประชาชนชาวไทยในหลากหลายพื้นที่ พระครูวิสิทธธรรมโสพลหรือหลวงพ่อสง่าติขวีโรเจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดง และเจ้าคณะตำบลบางพระเขตสองซึ่งท่านเป็น ศิษย์ผู้สืบทอดพุทธาคมสายตรงจากหลวงพ่อยงยุทธผู้สืบสานวิชาเบิกพระแม่ธรณีขายที่กับเจิมมือณพระแม่โพสพมีกินไม่รู้สิ้น
ค่อยๆนะครับมีผู้สูงอายุมี สลับเข้าสองฝั่งบันไดนะครับสลับไปสลับมา คนละแถวนะ
ศูนย์รวมข่าวตะวันใหม่ข่าวตะวันใหม่ชำนาญณหนองปรือบกอ้อยท่านระดา รายงาน